ครับวันนี้พี่ตั้มจะพามาตรวจงานที่วัดโพธิ์ทองนะครับซึ่งมาเจอมาดามเค้กนะครับ น้องสาวสุดสวยเราคือเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการทำห้องน้ำเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่า งานตอนนี้ถึงไหนแล้วแล้วขาดอะไรบ้าง พี่เค้กพาไปดูไหมไอ้ลืมไปว่าวันนี้มากับ
ค่ะ ได้ วันนี้พาน้องสาวมาด้วยค่ะ
น้องสาวสุดสวย
น้องสาวมาดามเค้กค่ะ
น้องสาวมาดาม
น้องนุ่นนะคะ ตอนนี้ละครออนอยู่ช่องสามนะคะ ฝากด้วยนะคะ เรื่องอะไรลูก
อีบัวกับไอ้ขวัญค่ะ
เป็นนางเอกเหรอคะ
นางร้ายค่ะ
เหมาะมากลูก
<laughs> นางร้ายตลอดกาลนะคะ น้องสาวดิฉันพาไปตรวจงานกัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปตรวจงานกัน
ห้องนิดนึง อันนี้คือ อันนี้คือทำได้หกห้องค่ะพี่ตั้ม
อ๋อนี่หกห้องเป็นห้องน้ำ partition ทั้งหมดหกห้องเป็นห้องน้ำหญิงนะครับที่เพิ่มเติมจากวัด ที่คนเข้าเวลามีงานใช่ไหม
ใช่ มีมีงานแล้วเค้กเห็นว่าคนเนี่ยมากราบหลวงพ่อเอ่อท่านเจ้าคุณเนี่ยเยอะมาก
อืม
แล้วคือห้องน้ำเนี่ยไม่เพียงพอเลยเค้กก็เลยมีไอเดียที่ว่าเออจะรวบรวบรวมอ่ากับเพื่อนๆเนี่ยทำกันแต่ว่าซึ่งตอนเนี้ยมันสวยละแต่มันยังสวยได้อีกเพราะและตอนเนี้ยคืองบประมาณมันก็บานปลาย
คือสวยแล้วน้องน้องฉันนี่นะคือสวยแล้วยังสวยไม่พอมาดามเค้กอีกถ้าเกิดว่า น้อยเขาไม่รับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ย ปกตินี่จะเป็นพอยไม่จะไม่ได้พอยขนาดนี้แต่ก่อนนี้จะเรียบเพลนสวยขาว
ใช่
อีกสไตล์หนึ่ง แต่พอนางมาเห็นเนี่ย มันยังไม่พอนายก็ต้องนางก็ต้องเปลี่ยนกระเบื้องอ่ะ
นิดนึงให้มันสวยงาม เหมาะสม
แล้วก็มีอะไรเพิ่มขึ้นตรงนี้ห้องน้ำก็จะแคบนิดนึงเนาะที่จะเพิ่มกระจก
กระจกข้างหน้า
เอ่อเรื่องระบบไฟเนาะที่จะมาเพิ่มเพราะมันร้อนเราต้องเพิ่มพัดลมเพิ่มเอ่อพัดลมดูดอากาศเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่ขาดตรงนี้ก็คือชักโครกได้มาแล้วเนาะ
ชักโครกได้ยังพี่จัน
อ๋อได้
ชักโครกชักโครกมีผู้ใจบุญร่วมแล้วหกตัวนะคะตอนนี้ก็เป็น
อ่า
partition นะคะเจ้าของวิลลี่คะเข้าหน่อยนะคะ
อ่า ไม่ กับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืองวดสุดท้ายของผู้รับเหมา สงสัยมันจะตกเป็นภาระของพี่กับเค้กแล้วแหละ
ขอบคุณค่ะหนูขอให้มอบให้พี่ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห ไม่ไม่ได้มีคนได้ยินต้องให้น้องนุ่นเขารับฟังด้วยแล้วเขาก็ได้ยินไปแล้วก็จะทำอะไรน้องนุ่นจะบอกนี่ว่าเราขาดอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
อะไรนะ
แสน
ตอนนี้ขายประมาณแสนหก
อ่าฮะ
ไม่แต่ตอนนี้ในกระเป๋ามีอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ถึงพันไหมลูก
ในกระเป๋ามี
ให้หมดกระเป๋าเลยค่ะ
ให้หมดกระเป๋า
อ๋อให้หมดกระเป๋าเลย
ไม่ ให้
ว่าตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่
ฟังก่อนน้องนุ่นจะให้หมดกระเป๋าหรือจะน้องนุ่นจะให้เอากระเป๋าไป <laughs> เดี๋ยวตั้งไว้
เลยให้หมดกระเป๋าลงบุญห้องน้ำกับพี่เคค่ะห้าพันบาทค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ยต้องกราบอนุโมทนาสาธุกับ
ขอบคุณนะคะ
กับกับกับน้องนุ่นกับน้องเค้กนะครับก็ ส่วนส่วนที่เหลือ ก็เดี๋ยวพี่ ก็มีส่วนหนึ่งที่พี่จะต้องมอบให้น้องเค้กให้กับรวบรวมมาถวาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นยอดรวมนะ
ค่ะ
สำหรับผู้รับเหมาที่เหลืออะไรที่ขาดอะไรที่เติมไอ้สิ่งที่เติมนี่แหละหนักไอ้ขาดแต่มันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้สิ่งที่เติมมันสวยไม่พอเนี่ย
ใช่ มันเป็นความรุงรังของดิฉันเองค่ะ
นี่ นางงามนางงามเขาต้องแบบ
<laughs>
ชาตินี้สวยไม่พอชาติหน้าใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวขอน้องนุ่นมาครึ่งหนึ่ง
สวยต้องสวยทุกชาติค่ะ
น้องสวย
เนี่ยขอขอขอนางมาครึ่งหนึ่งก็พอคนอะไร
อ่า
คนอะไรไม่เหมือนเดินมานะเหมือนลอยมา
แบ่งไม่ได้
เหมือนลอยมา
น้องบอกว่าแบ่งไม่ได้เรื่องพวกนี้ใช่ไหมลูกแบ่งไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ท่านเจ้าคุณทักว่าหนูเป็นนางเอกเหรอ บอกนางร้ายค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเนี่ยปังกว่าเดิม
แต่ใจเรานางเอกพอแล้วลูก
ใช่ทีนี้ใจอันนี้เห็นอย่างนี้ใจบุญมากนะ ไปแจกข้าวคน ยากไร้บ่อยมาก เห็นแบบเนี้ย
เออแสดงว่านางก็ไปกับเราได้ใช่ไหมโอเค่
ใช อันนี้ในไลน์ก็เป็นการแสดงของน้องเขา
อืม
จริงๆแล้วว่าจิตใจดีกว่ากว่าเค้กอีก <laughs>
ก็ฝากเนาะว่าใครใครได้ดูคลิปนี้ ที่เรามาตรวจงานเนาะว่าขาดอะไรบ้าง ก็แล้วแต่ส่วนที่ว่าคนที่โอนมาให้น้องเค้กหรือว่ารวมให้กับพี่หรือรวมให้กับน้องน้องนุ่นเองก็แล้วแต่ส่วนที่เหลือเราไม่ได้เก็บเข้าพกเข้าห่อแล้วนะเราจะปิดบัญชีและส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะถวายให้กับหลวงพ่อ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะเอาไปทนุบำรุง สิ่งที่ท่านก่อสร้างที่ก่อสร้างอยู่ที่กำลังทำ นะครับ
มีสร้างกำแพง
มีสร้างกำแพงอะไรอีกเยอะแยะเลยแล้วมหาเจดีย์อีกนะครับมหาเจดีย์แล้ววันเกิดท่านเนี่ยก็กี่เผ่าอ่ะสองร้อยเผ่าอ่ะ
มีสร้างกำแพงต่ออีก ใช่ อืมใช่บนดอย
ใช่ไหมเด็กก็กี่พันอ่ะสองพัน
พันสองพันสองปะ
เด็กสองพันกว่าคนมูลนิธิแก้วตาเทียมเนาะ ใช่ไหมแล้วเครื่องฟอกไต
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่ท่านไปทำอะไรโรงพยาบาลอะไรนายแห้วเหรอโรงพยาบาลที่จังหวัดเลย
อืมอืมเครื่องฟอกไต
ไปไปเหมือนกับ อ่ารีโนเวทใหม่ไปสร้างใหม่ด้วยมั้งเห็นบอกเออไฟฟ้าเขาก็เยอะพอสมควรครับคือเราเป็นสะพานบุญเนาะ
ค่ะ เป็นสะพานบุญคือ
พวกเราก็จะเป็นสะพานบุญต่อไป
ค่ะ คือท่านท่านเนี่ยท่านเจ้าคุณเนี่ยไม่ไม่ใช่ทำบำรุงเฉพาะ
ในวัดนี้
เฉพาะในวัดโพธิ์ทองอย่างเดียว ท่านแจกจ่ายท่านมีมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กบนดอยอะไรแบบมากมายเลยอ่ะเหมือนพอเวลาเค้กเห็นคนมาวัดเนี่ยมันเยอะมากก็เลยนั่นแหละค่ะ ห้องน้ำนี้ก็เลยเกิดขึ้นมา ถ้า และเค้กไปดูแล้วมีคนดูดวงมาทักเค้กด้วยนะว่าเค้กอะทำบุญห้องน้ำวัดใช่ไหมเขาบอกว่าอานิสงส์เนี่ยแรงมากทำให้เค้กปีนี้แบบดีอะไรอย่างเงี้ยแต่
ดีไหม
ดี
นางดีอยู่แล้วเนาะ
<laughs> ก็อยากดีขึ้นไปอีกอยากดีแบบเท่าพี่
โอเคก็ขอเนาะให้ทุกคน
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนาบุญให้กับ
ค่ะ คนที่ร่วมบุญมา
ให้กับคนที่ร่วมบุญนึกว่าน้องเค้กจะพูดนะเนี่ย
แล้วก็พี่เค้กด้วยพี่
ค่ะ
นี่แค่ผ่องๆขึ้นได้วางนะ
น้ำนะคะ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะดีค่ะ
ค่ะ